สวัสดีครับรัฐคอหมูย่างครับคือเก่าครับมื้อนี้พาน้องมารวยออกมาออกกำลังกายยามมื้อเช้าครับพามาฉี่มาเหี่ยวครับไปเบิ่งครับ ครับน้องมารวยครับ จ้องครับจ้องครับเบิ่งครับโอ้เป็ดเพิ่นปล่อยเป็ดมื้อนี้ครับ รวยรวยรวย เห็นอะไรไหมลูกฮะ ครับมารวยครับ เห็นเป็ดครับเป็ดเอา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  นี่อย่างน้อบ่น้อ มารวยบ่ไปใส่เลยบอกห่างก็ย่านเป็ดบ่เหรอ ไอ้รวยเป็ดอยู่ไสไปเบิ่งเป็ดดูไปเบิ่งเป็ดดู ครับผม บรรยากาศครับ เพิ่นปล่อยเป็ดมื้อเป็ดหลายครับ ครับ <laughs> เดี๋ยวลูกเล็กลูกเล็กบ่ออกห่างมื้อนี้เห็นเป็ดมื้อนี้ เอาเบิ่งเบิ่งครับเบิ่งเป็ดถึงแล้วเอารวยบ่ไปใส่ว่าใส่เลย เฮ้ยเอาเลยเอาเลยอ่ะนี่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  ครับตุ๊กตาครับ เลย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  อึ๊บเอาไปเร็ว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 ครับได้ตุ๊กตามาเลยเอาเอาเอา อย่าไปอย่าไปอย่าไปมาพี่ที่ไปใส่เนาะบ่เนาะได้ตุ๊กตาไปอาดลาดเลยวะ ครับไปละไปละไปละ กลับไปกลับมาครับเอาแล้วโอ้กองมากองมาเกิดตุ๊กตาขาบมาว่างเลย ไปใส่ต่อไปใส่ต่อ เล่นตุ๊กตามือนี่ ครับ มาเลยตื่น เสียงเป็ด เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว รวยรวยมาพี่มาพี่ รวย เอามึงอย่าไปเด้อทางก่อนอย่าไปเด้อ พระเจ้าหลายเด้อนั่นน่ะ เลยตุ๊กตาไปอาลาดเลย เอาก็บ่ว่างเลยครับมื้อนี้ตุ๊กตา เอา เอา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 ไอ้ตุ๊กตามีหน่อยเอาลองเบิ่งลองเบิ่ง แล้วเฮ็ดหยัง ของมักติ เอาลองเบิ่งลองเบิ่ง เฮ็ดจังไดเนาะตุ๊กตาอย่าไปกัดมันอย่าไปกัดมันสิขาดลูก เอาไว้ทะเลนเอาไว้ทะเลนครับเอาเอาไปใส่เลยบัดนี้ ลองเบิ่งครับลองเบิ่งอย่าไปกัดมันสิขาด เอาแล้วบ่ปล่อยเลยบ่ปล่อยเลย ตุ๊กตา ตุ๊กตาหมีครับ ว่าย่อมไปครับมาใหม่ <laughs> ว่าลูกฟุตบอลกัดแตกเบิดเอารถใส่บ่ได้เลย นี่เลยตุ๊กตามากมื้อนี้เอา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  เอา ครับตุ๊กตาแล่นกลับไปกลับมาบัดเอา มารวย ของมักบ่ลูกฮะ เอาเอาไปกัดมันอีก ครับเบิ่งครับเบิ่ง เฮ็ดหยังเนาะบัดเนาะอย่าไปกัดมดเด้อนั่นน่ะ แอะแอะแอะมันสิกัดเด้อนั่นน่ะ เอาบ่ยอมปล่อยตุ๊กตา <laughs> โอ้ย เอา ไอ้ตุ๊กตาเล่นบ่ยอมปล่อยเลย <laughs> เอาเบิ่งครับเบิ่งเบิ่งแล่นกลับไปกลับมา น้องมารวย เอ๊ะของมักอีหลีบ่ <laughs> เอาพาตุ๊กตาแล่นกลับไปกลับมาออกกำลังกายเอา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  <laughs> บ่ยอมให้จับเลย รวยรวยเอามานี่ลูกเอามา เอามาเร็วๆมาเร็วๆ ครับครับแล่นกลับไปกลับมาครับ ตุ๊กตา ของมักคือใดบุ มันก็ซื้อมาให้ลองเบิ่งครับ เอาเอา ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว เอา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 บ่ได้โยนยากเลยตุ๊กตา เอาเร็วๆเร็วๆอย่าแล่นเร็วหลาย ครับครับ น้องว่าเอาเอาสิแม่นมักแฮงเด้ออย่าไปกัดมันขาดเด้อนั่นน่ะ รวย น้องมารวยบ่ยอมปล่อยเลย ครับมาเบิ่งต้น สีดาครับ ฝรั่งเก่าครับ อย่าไปกัดมันมันสิขาดเด้อนั่นแหม เบิ่ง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 พุ่นเป็ดพุ่นเป็ด เห็นเป็ดบ่ ฮะ ครับลำกันนะลำกันนะ เอามานี่ลูกมานี่มา อึ๊บอึ๊บเนี่ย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 เอาลองมึงดูลองมึงดูเออ ของว่าเออ ไปไกลไปไกลไปไกลเออ เร็วเร็วเร็วเออ เร็ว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 ตุ๊กตาตุ๊กตาอ๋อ เออเออ เร็ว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 ตุ๊กตาตุ๊กตา เอาเอาเอาลองกันเออเออ เออ ลองเบิ่งลองเบิ่งเอาอย่าไปกัดบีบีบีมันอยู่ผีมันอยู่ผีตุ๊กตาอยู่พี่เร็ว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  เอา เอาลองเบิ่ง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  ลองเบิ่งลองเบิ่งเอา เอาเร็วเร็วเร็ว เอาเร็ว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 ปุ๊บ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 ไปแล้วไปแล้วอึ๊บอึ๊บไอ้ลองเบิ่งดูลองเบิ่งดูเอามาเร็วเร็ว โอ้ยนี่ของมักอีหลีโอ้ ลองเบิ่งลองเบิ่งเดี๋ยวตุ๊กตาไปละไปละไปละ เอาบ่ยอมปล่อยเลย เฮงเลยเฮงเลยต่อเอาเอาเอาโอ้ได้มองเหรียญดีเว้ย เอาเอาขาบมันขาบมัน เร็วเร็วเร็วถือมาถือมาถือมา ถือมาถือมาถือมาเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เรื่องราวที่หาใส่ใหม่กัน ครับโบกปูนหมองเก่าครับบอกเพิ่นเคยเขาเอา เข้าได้บ่ได้ เออ เอาเรียนตุ๊กตาเอาบ่นี่เอาบ่นี่เอาต้นไหมบ่นี่นี่ไหมได้ละ อ๋อเร็ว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 ล็อกกับตุ๊กตาครับวันนี้เนี่ยที่มากันเลยระวังงาใหม่กับตุ๊กตาเลยโล นี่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  เลยเลยเลยเอามามาเล่ากันนะเล่ากันนะเอา ทีมตุ๊กตาเลยดีดีเออเออ พูดพูดทั้งพูดทั้งพูดทั้งพูด ทั้งพูดทั้งพูดทั้งพูดบ่เห็นเลยต้นดีพี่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 ทั้งพี่ทั้งพี่ทั้งพี่ลูก อย่าไปกัดต้นไม้เพิ่น นี่ไหมนี่ไหมนี่ไหมเรื่องนี่ไหม นี่ไหมเอาลองนี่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  เอา ลองลองนี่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 ไหมนี่ไหมเอา กัดได้ เออให้ตุ๊กตาใส่เนาะก่อนเนาะ เอาเลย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 นี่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 เห็นป่ะนี่เห็นป่ะนี่ตุ๊กตาตุ๊กตา เลยเลยเลยนี่ไหมบ่มีตาเอ้ย เออ เอา ปล่อยก่อนปล่อยก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยก่อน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 ข้ามได้อีก เอาเอาเอา เอาเอา โอ้ของแท้ของแท้เอาเร็วเร็วเร็ว ปล่อยขาดนี่ ไปแล้วไปอาลาดเลย เออ ยกว่าทันยกว่าทัน เฮ้ยเพิ่นมาก็กระตาเอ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 า ครับหมู่หลายครับหมู่หลาย เป็นสิบเลยครับฟังพุ่น คือเก่าครับรวยรวยบ่กล้าลงไปดอกซ้ำเอาเล่นอยู่พี่แล้วเฮา เอาเลยเห็นไหนเห็นไหน กำลังขั้นครับ รวยละรวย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 นี่ไหมนี่ไหมรวยรวย เออ พูดพูดอยู่พูดอยู่พูดตุ๊กตาอยู่พุ่นตุ๊กตาอยู่พุ่น สิว่าเต้นอย่างนี้ทั้งพี่ ลองมาลองมา เอา เอา โอ้ยตก ไหน เฮ้ยบ่ห่างเลยสุดเลย ใส่ต่อนะมาเด้อไปละไปละไปละ เอา เอาไอ้ตุ๊กตา บ่ยอมเลยเอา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 แล่นแล่นกลับไปกลับมาแล้วลูกเลย ไปไปแล้วข้าไปแล้วไปแล้ว เหยียดมันเหียเด้อเอากลับขึ้นมากลับขึ้นมานำ เอาลงไปแล้วลงไปแล้วอย่าตกลงไปหันเด้อล่ะ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วไปใส่อีกแล้วเอาเอา บ่หน่อยเลยครับบ่หน่อยเลย อย่าเด้ออย่าเด้ออย่าเด้อ ครับบ่ถอยเลย <laughs> โชดมารวย รวยแบบขอเล่นตุ๊กตานำแหน่เล่นอยู่คนละหม่องเนาะบ่ได้เล่นอยู่หม่องเดียวกันเนาะ <laughs> เลยว่าเล่นอยู่เทิงๆนี่เราก็ซั่น เอาเลยบ่สนครับ <laughs> ครับ บรรยากาศครับ ไอ้ต้นขามครับ ต้นขามยังอยู่ครับ อันนี้ต้นตะครบตะครบก็อยู่คือกันครับ ครับเบิ่งครับ โอ้มันหลายแท้พี่น้องเอ้ย อันนี้มันตัดออกครับต้น ขามเทศครับ โอ้ มีทั้งรุ่นน้อยรุ่นใหญ่เลย <laughs> เลยอย่าไปไกลไปเลยอย่าลงไปอย่าลงไป ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาอย่าลงไปลูกขึ้นมาขึ้นมาพี่ มามามาขึ้นมาขึ้นมา เอามาเล่นน้องเฮาอีเทิงพี่ผู้เล่นอย่าไปไกลเพิ่นอย่าไปไกลเพิ่น ใส่ตุ๊กตาใส่ตุ๊กตา ของมักครับของมักเพิ่นตุ๊กตาครับ นี่เลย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  เอา ไปไปไป เออ อย่าลงไปเด้ออย่าลงไปเด้ออย่าลงไปเด้อ อย่าลงไปอย่าลงไป ขึ้นบ่ได้เด้อน่ะตกลงไปหั่น เอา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 แล้วเอาแล้วว่านี่ ขึ้นมาขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย เออ ไปไหนเนาะบัดเนาะคือมุดลงไปสั่นเนาะบัดเนาะ ขึ้นมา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 ได้วะ เออ เออเห็นแต่หัวหมอกกอกบาดดิ โอ้โอ้โอ้ เออนี่สิลงเลยเนาะบัดเนาะ คักบ่บาดเอานี่นี่นี่กัดลูกกัดกัดเอากัดรองเท้าหน่อยเนาะ เอานี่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 รองเท้าเห็นบ่นี่รองเท้ากัดก่อนนี่กัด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  กัดก่อนกัดก่อนนี่ตาย คักบ่บาดดิขึ้นมาเลย เห็นบ่บาดดิบอกว่าเสียอย่าลงไปว่าจะมันสั้นตรงนี้ โอ้ย ขาก็ดี อย่าลงไปนะบาดนี่ครับ ขอบซ้ำตรงนี้สั้นนี่ครับ เบิ่งเนี่ยครับบ่มันสั้นธรรมดาครับตกลงไปขึ้นเลยครับสั้นครับ ข้างล่าง ครับบัดนี้เพิ่นเปิดประตูนี่ครับบ่ได้แล่นรอบแล้วครับ <laughs> แต่บ้านก็ยังตกลงไปอยู่ อ่ะ ครับผมคลิปนี้เอาไว้สนุกกันครับพาน้องมารวยออกมายังมาเศร้าครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเราด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ